โครงการจิตอาสาร่วมใจพัฒนาวัดป่าแสนอุดม วัดป่าแสนอุดมตั้งอยู่ที่ตำบลแจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี หลักการและเหตุผล วัดเป็นสถานที่สำคัญของชาวพุทธ วัดเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชน เป็นศูนย์รวมของคนในชุมชน ที่จะได้พบปะกัน มาทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน สร้างวัฒนธรรมอันดีงาม ถือเป็นจุดเด่นของคนไทย แสดงถึงวัฒนธรรมวิถีการดำเนินชีวิต ปัญหาที่พบมากในปัจจุบันคือ คนมาที่วัดไม่ดูแลรักษาความสะอาด ส่งผลให้เกิดความสกปรก บุคลากรในการทำความสะอาดน้อยกว่าที่ควร วัดเป็นเหมือนที่พึ่งต่างๆ เมื่อเกิดอะไรขึ้นก็จะนึกถึงวัดเป็นอันดับแรก คนที่เข้าไปใช้มีมาก แต่ไม่มีบุคลากรที่ทำความสะอาดเพียงพอ คณะผู้จัดทำจึงเล็งเห็นปัญหาเหล่านี้ จึงได้จัดทำโครงการจิตอาสาร่วมใจพัฒนาวัดป่าแสนอุดม เพื่อให้มีความสะดวกในการใช้สถานที่สำคัญของชาวพุทธ ทำให้ประชาชนได้รับบริการที่ดี โครงการดังกล่าวจึงเน้นประโยชน์แก่วัดและประชาชนเป็นหลัก เพื่อให้สะดวกสบายในการใช้สถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อลดขยะ สิ่งปฏิกูล และลดการเกิดเชื้อโรค สอง เพื่อให้ผู้ร่วมกิจกรรมมีจิตสาธารณะในการบำเพ็ญประโยชน์ให้กับวัด สาม เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้เสริมสร้างความรู้และคุณธรรม จริยธรรม และปฏิบัติตนตามหลักพระพุทธศาสนา เป้าหมาย หนึ่ง เป้าหมายเชิงปริมาณ คือนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จำนวน สิบเอ็ด คน ที่วัดป่าแสนอุดม ตำบลแจระแม จังหวัดอุบลราชธานี เป้าหมายเชิงคุณภาพ คือ วัดป่าแสนอุดม ตำบลแจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี การปฏิบัติกิจกรรม กลุ่มนักศึกษาได้จัดถวายชุดสังฆทานสำหรับทำความสะอาด เช่น ไม้กวาดทางมะพร้าว แปรงขัด และน้ำยาล้างห้องน้ำ ให้กับวัดป่าแสนอุดม เพื่อเป็นบุญเสริมสิริมงคลแก่กลุ่มนักศึกษา และเพื่อใช้ในการปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้ เริ่มลงมือ กิจกรรมที่ปฏิบัติประกอบไปด้วย การกวาดลานวัด กวาดศาลาการประเรียน ทำความสะอาดห้องน้ำ และการเก็บขยะสิ่งปฏิกูล โดยนักศึกษาได้แบ่งกลุ่มย่อยออกเป็นสองกลุ่ม คือ หนึ่ง กลุ่มกวาดลานวัด สอง กลุ่มล้างห้องน้ำ โดยนักศึกษาทุกคนต่างตั้งใจทำในหน้าที่ที่ตนได้รับมอบหมาย เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการ อีกทั้งยังเชื่อในเรื่องของบุญกุศลหนุนนำชีวิตอีกด้วย และนี่คือภาพก่อนทำความสะอาดจะเห็นได้ว่ามีคราบสกปรกติดฝังแน่นอยู่ตามผนังห้องน้ำและพื้นห้องน้ำ และมีขยะตามทางเดิน หลังทำความสะอาด และนี่คือภาพหลังจากการทำความสะอาด ทั้งห้องน้ำและลานวัด การประเมินผลการทำกิจกรรม จากผลการสำรวจความพึงพอใจของโครงการจิตอาสาร่วมใจพัฒนาวัดป่าแสนอุดม เก็บข้อมูลจากประชาชนภายในวัดจำนวน สิบห้า คน โดยเพศชายจำนวน หก คน และเพศหญิงจำนวน เก้า คน รวมทั้งสิ้น สิบห้า คน ความพึงพอใจต่อโครงการ หัวข้อการประเมิน หนึ่ง ประชาชนได้รับประโยชน์จากการใช้งาน ผลลัพธ์คือมากที่สุด สอง ความสะอาดของบริเวณวัด ผลลัพธ์คือมากที่สุด สาม ความสะอาดภายในห้องน้ำ ผลลัพธ์คือมาก สี่ ความสะดวกต่อการใช้งาน ผลลัพธ์คือมากที่สุด และ ห้า ความพึงพอใจในภาพรวม ผลลัพธ์คือมากที่สุด ค่าเฉลี่ยรวม สี่จุดเจ็ดสอง หรือมากที่สุด ปัญหาและอุปสรรคคือ ต้องรบกวนประชาชนภายในวัดให้งดใช้ห้องน้ำและลานวัดระหว่างการทำความสะอาดหรือการทำกิจกรรมชั่วคราว